ได้ <coughs> วันนี้แกงเปอะเห็ดนะจ๊ะ แกงเปอะเห็ดไม่มีอะไร ทุบตะไคร้ ทุบตะไคร้หนึ่งต้น พริกแดง พริกเขียว ทุบๆ แล้วก็ <coughs> ใส่เห็ดผึ้งที่เราไปเก็บมา ใส่บวบ ของ <coughs> โอ้ ไม่ได้ดื่มน้ำ ใส่บวบ ใส่ เนี่ยเขาเรียกแกงเปอะ ใส่บวบ ใส่หน่อไม้ ใส่ข้าวโพด เห็นไหม Pilze Suppe นี่ เห็ดผึ้ง วิธีการแกงของเรา เราชอบแบบนี้ เราใส่ข้าวคั่วด้วยนะ เราใส่ข้าวเบือ เราใส่ข้าวคั่ว นะคะ เห็ดผึ้งขาแดง ส่วนอันนี้เป็นอาหารสไตล์ฝรั่ง เป็นเนื้อไก่ ใส่พริกไทย ใส่แป้ง ใส่เกลือ แล้วก็เอาเห็ดผึ้งลงไปผัด ผัดกับเนยนะคะ นี่ก็จะราดกับข้าวนะ นี่ อาหารมื้อนี้สั้นๆ จบลง